เอาเลยมึงละจัดเพลงอย่างนี้
เป็นอย่างไรเนาะ
เราเสียกาส่วนกูไปแก้เหล่าเลย เออคือเนี่ยบาทนี่
ก็กูเป็นมาเบิดแล้วคนโง่คนสัวคนบ่ถือคักคนถือทิมถือป่าทิมปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควายปึกคือหมา
โอ้ย
กูเป็นมาเบิดแล้วสิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังกูฮักเขาหลายปานนั้นสิให้กูเฮ็ดจังได้ก็ย้อนกูฮักเขาหลาย จังได้ก็ยอม
โอ้มึงคือมาสาเลยวะ
ว้า
ได้ฟิลอีหลีวะ
เดี๋ยวการร้องเพลง
เออเฮ้ย
ไม่บอกแล้วกูร้องเพลงแล้วกูก็หิวข้าวดินี่
ฮะ กูว่าละพังเย็นๆเนี่ยมึงอยากกินข้าวอีกแล้ว
เออหิว
มึงอยากกินเพียง
เนื้อผัดโหระพาพริกแห้ง
โอ้ยพังเพลงเพราะสามีอยากกินข้าวอีกแล้วเพราะสำเนื้อพัดหัวละพาบักเพชรแหง
แมน เออ
ได้ซะ
ไปกูนั่งถ่าซ้อมเพลงถ่าเด้อ
เออไปไป โอ้กูก็หิวพอดีเที่ยงพอดีว่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะฮะโอ้โห วันนี้ครับดนตรีเรามันมากเลยฮะและเมนูในวันนี้ครับมาในเมนูเนื้อผัดโหระพาพริกแห้งนะครับโอ้โหตอนนี้เชฟแบงค์นะครับนำพริกแห้งกับกระเทียมนะครับลงไปตำในครกแล้วนะฮะและดร.อ๋องนะครับก็มาก่อไฟให้ครับโอ้โหสามัคคีกันอย่างนี้ครับทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คตอนนี้เชฟแบงค์นำน้ำมันนะครับลงไปในกระทะแล้วนะฮะโอ้โหเตาครับคลาสสิกมากเลยฮะโอ้โหตอนนี้เชฟแบงค์นะครับเอาพริกแห้งแล้วก็กระเทียมครับผัดนะครับโอ้ยน่าจะหอมน่าดูนะครับจากนั้นก็นำเนื้อนะครับเป็นเนื้อวัวสดๆนะครับโอ้ยเนื้อสีแดงเลยนะฮะเอาลงไปผัดในไฟที่แรงนะครับแล้วก็โอ้โหโยนนะครับหกหมดเลยฮะจังหวะนี้ที่เดิมครับวันนี้มาอยู่กันที่หน้าบ้านของเชฟแบงค์นะฮะ แล้วดูลีลาการผัดแล้วครับตอนแรกก็ใส่ซอสปรุงรสแล้วครับผมโอ้โห จากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็พริกไทยนะฮะโอ้โห เอาละครับจากนั้นก็เติมน้ำตาลเพิ่มความหวานลงไปนิดหนึ่งนะฮะ น่าจะหอมน่าดูแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับใครมีน้ำซุปก็เติมน้ำซุปก็ได้นะฮะแล้วจากนั้นก็ผัดต่อไปครับผัดเรื่อยๆครับให้เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วจากนั้นก็เอา อะไรนะเอาใบมะกรูดนะครับโอ้โหลืมชื่อครับท่านผู้ชมครับขอโทษครับจากนั้นก็พระเอกของเรานะครับนี่แหละครับโหระพาครับจะเป็นเนื้อผัดโหระพาต้องมีโหระพาครับผมโอ้โหปกตินี่เขาก็จะกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับโอ้โหหลายๆอย่างนะครับโหระพาวันนี้เราเอามาผัดนะฮะอร่อยเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับโอ้โหเหมือนจะเสร็จแล้วครับจากตักเสิร์ฟจานเสร็จแล้วครับโอ้โห แล้วดูครับใส่พริกชี้ฟ้านะครับจากนั้นก็ใบมะกรูดโรยหน้านะครับนี่แหละครับคือเนื้อผัดโหระพาพริกแห้งของเชฟแบงค์นะท่านผู้ชม
เฮ้ยบ่เฮ้ยยะ
กูก็เก่งนะวะ
ได้การนะวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เออว่าเขาท่าว่าได้การ
ด็อกเตอร์
ฮะ
มึงเป็นยัง
เอ้าไก่เด้แจ็คพอต800นี่
แม่นยัง
ยกหวยไทยมาไว้ในมือถือ
ฮะ
เล่นได้สุหมองสุทีเลย
ว่า เล่นเท่าไหร่วะ
เล่นได้ง่ายๆบ่ต้องกังวลโรคโควิดเลยว่ะ
ฮะ
เริ่มแค่บาทเดียวแต่จ่ายสูงสุดนะฮอต900พุ
ฮะ ว่า
หลายกว่าจะมือใต้ดินทุกเจ้าเลย
ฮะ
เล่นง่ายจ่ายจริงกับเว็บเทียนเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเว็บนี้นะ
ฮะ เว็บยังวะ
แอดได้เลยแอดที่แจ็คพอต800
แอดแจ็คพอต800
แม่นสำหรับ100คนที่มาจากซองเฮานะ
ฮะ
สมัคร300เหลือเพียงแค่100เดียวเท่านั้น
ฮะ ลดให้พิเศษเลย
อย่าลืมนะครับแอดแจ็คพอต800
เออว่าดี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 ไปตาได้เงินขนาดวะโอ้ย
สุกแล้วนี่
สุกแล้วมากินเลยก็บอกว่ามึงเห็ดยัง
โอ้ยก็เบิ่ง
ว้า
หวยเบิ่งเพียง
ชิมมึงดูด็อกเตอร์ ไปได แจ่ม
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม้
โอ ยกูคือเก่งนะวะ
เอาสิเบิ่งสิเบิ่ง
ว่าคือแซ่บเหรอวะ
ช่วงนี้ไงไปใส่ไปไหนเนาะโควิดเนาะช่วงนี้เนาะ
อยู่งั้นอยู่ซ่านนะ
เดี๋ยว นี่อย่าว่าไหมเงียบก่อน เอาต่อ3 2 1
เหรอ
ช่วงนี้โควิดไปใส่ไปไหนเนาะอยู่ในเงินในซ่านเนาะ ถ่ายคลิปไปถ่ายได้เฉพาะในบ้าน ออกไปหน้าไปแล้ว
คือแซ่บเหรอวะ กูไม่นั่งเนี่ยกูว่า
ฝนก็คือตกเนาะ
ว่ามืดตึ๊บมาเลยวะ ป่าเปียกเลย กูว่าเฮาได้เลยไปดิ ฝนตกห้ำนี่โอ้ตัวนี้ยากฝนยากโควิด
ฝนตกอีหลี
มื้อนี้กับบ่มีเพียงไรมื้อนี้ อย่าลืมเด้อ <coughs> แซ่บพวก <coughs> บ่ได้เป็นโควิดดิมันฮอกมันฮอก สำหรับมื้อนี้เด้อครับอย่าลืมเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดบังหัวใจกดหักกดห้ามให้ซุมผมน้ำช่องเชฟแบงค์แล้วก็ซ่องกระทะปิวมิวสิกกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
แม่นครับ น้ำตาเทียม
กับเพลงยังอีกเฮือนั่นนะ
สำเนาถูกต้องครับผม
ตอนนี้บ่ได้อยากพาไปเถอะอยากกินให้เบิ่งอีกกว่านี้ฝนตก
บ่ไหวแล้ว
ตกอีหลี
บ่มีตัง
สำหรับมื้อนี้กับบ่มีเพียงไรบายบาย
เก่งปานใดแต่ดูแลใจเจ้าได้แน่นอน เจ้าโสดบ่ให้อ้ายดูแลหัวใจของเจ้าเบิ่งหนังกินข้าวเป็นหมู่ ความเหงาที่เฮามีอยู่ บ่ฮู้สิฆ่าเฮาตายยามใดคันอ้ายได้เจ้าเป็นแฟนรับรองสิบ่นอกใจ ว่าแต่เจ้าประสงค์สิ่งใดสิจัดให้ เป็นแฟนอ้ายเนาะ